พลเอกสนธิบุญยรัตกลินอุตสาห์ทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่พลเอกสนธิบอกว่าให้ตายไปก็พูดไม่ได้เนี่ยนะฮะพลเอกประยุทธ์อุตสาห์ทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตุลาการภิวัตน์อุตสาห์ยึดทรัพย์อดีตนายกทักษิณไป สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทคำสั่งริบทรัพย์คำสั่งทางการปกครองซึ่งไม่เป็นธรรมอุตสาห์พยายามที่จะยึดทรัพย์สินคุณยิ่งลักษณ์เกินกว่าที่เขามีทั้งหมดเนี่ยคุณล่อเข้าไปประมาณเป็นแสนล้านเนี่ยนะฮะคุณทำทั้งหมดนั้นเนี่ยนะฮะคุณยุบพรรคการเมืองไปเนี่ยนะฮะเกือบสิบพรรคคุณสอยรัฐมนตรีสอยนายกเนี่ยผ่านกระบวนการตุลาการภิวัตน์ที่ไม่เป็นธรรมไปไม่รู้กี่คนเนี่ยนะคุณตัดสิทธิ์นักการเมืองไปเป็นร้อยคุณเผาประเทศด้วยการทำลายประชาธิปไตยไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราได้ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือตัวเก่งสองคนแคนดิเดตนายกอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองในสายตาของประชาชนณเวลานี้คือคุณอุ๊งอิ๊งและคุณพิธา yes yes นั่นคือราคาที่คุณจ่ายเมื่อคุณทำรัฐประหารไปสองรอบทั้งหมดที่คุณทำไปเนี่ยนะฮะมันคุ้มไหม มันไม่ใช่แค่ไม่คุ้มฮะมันได้อะไรฮะ